เวลาเราได้ Red runner จาก TARANT GANGS ไปแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง เอลชาวแก๊งสวัสดีชาวแก๊งทุกท่านนะครับ เป็น EP ที่ผมกึ่งตั้งใจแล้วก็กึ่งไม่ตั้งใจนะครับ เพราะว่าฝนมันตกผมก็เลยอัดคลิปมันซะเลย เราจะได้ฆ่าเวลาแล้วก็จะได้มีคอนเทนต์ลงช่องเราด้วยนะครับสำหรับเรื่องเราในวันนี้นะครับ เวลาเราได้ Red runner จาก TARANT GANGS ไปแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ Red runner คือแมงสาบชนิดนึงนะครับที่อุดมไปด้วยสารอาหารนะครับโปรตีนไขมันแคลเซียมสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการที่จะเพาะพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่ากินแมงมุมกินกบกิน แมงป่องกินได้หมดเลยนะครับแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการล่าเหยื่อได้ดีนะครับเพราะมันเนี่ยวิ่งไวไปกระตุ้นให้แมงมุมและแมงป่องเนี่ยเฮ้ยอยากกินว่ะแกมันอร่อยจริง ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยนะครับเราก็แกะ Red runner เนี่ยลงกล่องเลี้ยงนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับกล่องที่เราบรรจุภัณฑ์ไปครับมันใช้สำหรับการขนส่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเลี้ยงระยะยาวเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับซึ่งสำคัญมากเลยนะกล่องเลี้ยงของเราเนี่ยต้องเจาะรูนะครับเจาะรูระบายอากาศให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้ดีเพราะไม่งั้นแล้ว Red run จะมีกลิ่นแน่นอนครับสองเลยก็คือคำถามยอดฮิตนะครับก็คือว่า Red runner กินอะไรบ้างใช่ไหมครับถ้าสำหรับบูมนะบูมจะแนะนำให้เป็นอาหารแห้งทุกอย่างเลยที่ไม่ค่อยมีน้ำครับอย่างเช่น อาหารหมูนม อาหารไก่ อาหารปลาดุกนะครับแต่อาหารปลาดุกนี้ไม่ค่อยแนะนำเลยบูมไม่ใช้เลยเพราะมันเหม็นมากแม้ราคามันจะถูกก็ตามนะครับแล้วก็อาหารหมาก็ได้นะครับอาหารแมวก็ได้นั่นเองนะครับส่วนการให้น้ำนะครับมี 2 วิธี วิธีที่ 1 ถ้าสมมติเราเลี้ยงแมงสาบเยอะเนี้ยให้เราเนี้ยเอาภาชนะมา 1 ภาชนะ อย่างเช่นเป็นถ้วยน้ำแล้วกันตื้นๆนะเราใส่ฟองน้ำลงไปก่อน หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่น้ำลงไป เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ใส่ฟองน้ำเนี่ยแมงสาบนะจะขึ้นไปเกาะไม่ได้แล้วเขาก็จะจมน้ำตายนั่นเองนะครับการใส่ฟองน้ำเนี่ยจะทำให้แมงสาบเนี่ยไปดูดน้ำที่อยู่บนฟองน้ำแทนนั่นเองนะครับหรือว่าวิธีการให้น้ำแบบต่อไปนะครับก็คือเหมือนบูมเนี่ยบูมจะให้เป็นผักแทนนะครับอย่างเช่น ฟักทองตำลึงนะครับนี่แหละคือผักที่มันมีน้ำอยู่ในตัวแล้วก็ผักเนี่ยสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้ผักที่มันน้ำเยอะน้ำกระฉูดแบบกัดแล้วน้ำแตกเลยอย่างเช่น แตงโม ถ้าจะให้ต้องให้มันกินหมดภายในหนึ่งมื้อไม่งั้นแล้วฉี่มันจะเยอะ แล้วก็กลิ่นมันจะเหม็นมากทำไมมีกลิ่นแรงนะครับสำหรับการเลี้ยง Red runner หนึ่งเลยก็คือว่าอับเกินไปทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งฉี่ทั้งเฉออะไรบาๆเนี่ยมันจะหมักหมมอยู่ในที่เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับวิธีการแก้ก็คือว่าเจาะรูระบายอากาศเยอะๆหรือดูจำนวนปริมาณว่าอย่าให้มันเยอะกันจนมันแบบเกิดชุมชนแออัดขึ้นก็เป็นสลัม Red runner นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือคำถามยอดฮิตของเราที่เจอกับ Red runner นั่นเองนะครับก็ขอฝาก Red runner นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลอง Red runner นะครับนี่ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับราคานะครับกล่องละ 100 บาท 25 กรัม ใช้หมดแค่ 1 ครั้งก็ทิ้งได้เลย ไม่ต้องเพาะพันธุ์เองให้เหม็นมีกลิ่นนะครับไม่ต้องเดินออกไปตากแดดซื้อนะครับเปลืองค่ารถตากแดดโอ้โหผิวดำเวียนหัวกลับมาถึงห้องก็หมดแรงแล้วตึ้งเดียวหา TARANT GANGS เลยครับที่ Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนนะครับฝนหยุดตกแล้วบ๊ายบาย